ครับ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่อีกแล้ว มื้อนี้ก็อยู่กับรถไถอีกคือเก่า ยังต่อกับจากมื้อวานนี่ยังบ่แล้ว มื้อนี้คือว่าประกอบเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เนาะ ที่ว่าน้ำมันเครื่องออกท่อไอเสียแล้วเนาะ จะเต็มหมดเลย สำหรับเจ้าเกนโบ เกนโบตัวนี้นะ โกลเด้นโบ เอาก็ได้ทำการประกอบชุดปลอกแหวนลูกสูบเข้าเรียบร้อย นี่เนาะ สภาพเครื่องค่อยเยิ้มหน่อยหนึ่งเนาะ นี่เราก็สิมาติดฟังเสียงเบิ่งว่ามันติดได้บ่ ติดได้บ่เนาะ ก็แล้วใหม่ๆ เทสเบิ่งเนาะ สังเกตเบิ่งตลอดนี่ อันน้ำมันเครื่องปั๊มทำงานบ่เนาะ เป็นสีแดงอยู่เนาะ หากว่าเครื่องทำงานแล้ว ตัวนี้สีเขียวจะขึ้นมา แสดงว่าน้ำมันเครื่องปั๊มทำงานได้ดีปกติ เครื่องนี่ก็หลายปีพอสมควร เจ้าของเพิ่นว่า 20 กว่าปี สำหรับจักรตัวนี้เนาะ มันก็เหี่ยเนาะ เฮาสิมาติดเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมีช่างเพิ่นติดเบิ่ง
เร่ง
เฮาสิมาเร่ง อันนี้คือคันเร่งเพิ่นนะ ได้บ่ซ้ำนี่ เนาะ ง่ายพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงนำกัน เดินเบาได้บ่ ฟังเสียงรอบเดินเบาเนาะ เครื่องยังใหม่อยู่เด้อ เด้อ ดังก้านหน่อยหนึ่งเนาะ น้องขึ้นลม ทำได้รถใหม่เลยเนาะ สีเขียวนี่ดันมา สีแดง แสดงว่าน้ำมันเนาะ หากตัวนี้บ่เสียหรือว่าตัวนี้บ่ขึ้น แสดงว่าน้ำมันเครื่องตันอยู่ ตัวนี้บ่ขึ้น แสดงว่าบ่ได้ เครื่องอาจสิได้ เครื่องสิได้รื้อมาเฮ็ดใหม่ ล้างเครื่อง ล้างภายใน ใส่เกียร์ปั๊ม เนาะ มาแซมเปิล กำลังสิต่ำที่ใส่ รอบเดินเบาก็ได้เนาะ นี่รอบเดินเบา โอ้ เบาแฮงเนาะ เบาได้แฮงขนาดเลย เฮาสิปล่อยไว้เดินเบา ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ สิปล่อยให้เครื่องเดินเบาก่อน เช็ค ก่อนสิปล่อยให้ลูกค้าต้องเช็คเดินเบาก่อนประมาณเบื้องต้นเนาะ ยังบ่ฮ้อนเนาะ น้ำบ่ดัน น้ำนิ่ง บ่ฮ้อน ฟาดรถใหญ่ น้ำดัน เครื่องยังเฟรชเนาะ เพราะว่ารถเฮ็ดใหม่ ควันก็สิมีอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันสิไหม้น้ำมันในท่อเนาะ มีน้ำมันก็บ่เป็นหยังเนาะ รถนี่ใส่ปีนมาตรงเนาะ ตรงมันปีนมา รถไถนาก็ซ่อมเด้อ เด้อ อยากซ่อมหรือว่าอยากเอามาได้นะ มาได้ มาหาบ่าวไก่ได้ บ่าวไก่ก็ซ่อม ก็มีช่างซ่อม ช่างโอซ่อม ເນາະ ອາໄຫຼ່ຊິປ່ຽນກະ อันนี้กะเบรกบ่อยู่คือกัน เจ้าของเพิ่นใช้เองแล้วเนาะ อันนี้ก็ได้เบรกบ่อยู่เพิ่นว่า อันนี้ก็สิมาแก้ไขซ่อมเช็คเบิ่งเบื้องต้นเนาะ สำหรับคลัตช์อันเจ้าตัวโค้ง อันนี้ก็บ่อยู่ เบรกบ่อยู่เพิ่นว่า นี่นะ ชุดที่เปลี่ยนออกไป นี่นะ มาเบิ่งลูกสูบนี่ ขนาดเป็นฮอยขนาดนี้ก็ยังติดได้เนาะ บ่ธรรมดาเนาะ เป็นฮอยแฮงอีหลี แหวนกะตายเนาะ นี่ปลอกสูบ นี่ก็ได้ ปลอกสูบก็เป็นฮอยอะ โอเคเนาะ สำหรับเจ้าโกลเด้นโบตัวนี้เนาะ ก็ได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ เดินเบาได้สบายเนาะ โอ้ นิ่งแฮง เดินเบาได้เนาะ คือว่าแล้วลูกปลอกใหม่ ลูกใหม่แล้ว ซ้ำเครื่องใหม่แน่นใหม่เนาะ น้องๆ เสียงคือพัดลมมันดัง น้องๆ เดินเบาได้ เฮาก็สิได้เช็คเบิ่ง มีน้ำย้อยบ่ น้ำย้อยออกจากฝาสูบบ่ น้ำย้อยฝาสูบเข้าในเลยเนาะ ย้อยออกจุดใดจุดใดเนาะ โอเค สำหรับเจ้าตัวนี้เฮาจะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ